สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็ ตัดหญ้าทำสวนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสองหลังนะ นี่ก็ตัดสองนะฮะ ลูกชายสองคนนะฮะตัด มีเป่าคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งนะ นี่จะเป็นพรวน นี่แผนกพรวนนะ พรวนดินตำโคลนนะนะ ก็กวาดเป่าแล้วก็กวาดรวมนะ แผนกกวาด แผนกพรวนนะพรวนก็ต้องตัดหญ้าขอบๆด้วยกัน อันนี้เครื่องตัวนี้ผมซื้อมา เจ็ดร้อยหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ ใช้ได้ดีนะ ของอ่าเกาหลีนะ ของอุนไดนะของเกาหลี อันนี้ของจีน จีน อันนั้นของเกาหลีฮะ ใช้ได้ดีนะ ผมซื้ออ่า เขาให้มาทดลองใช้นะ แต่ซื้อจากร้านประจำผมอ่ะก็ผมมี เป็นสมาชิกอยู่นะก็เลยซื้อได้นะ ก็ซื้อมาสองเครื่องนะฮะ ซื้อมาสองเครื่องเป็นอุนไดฮะ ของเกาหลีนะ ใช้ได้ดีเหมือนกันแรงนะเครื่องแรง ทีแรกผมเอาสี่เครื่องเขาเขาให้สองเครื่อง บอกมันมีอยู่สี่ บอกผมเอาหมดเลย เออมีอีกคนมาขอสองเครื่องก็เลยแบ่งคนละสองเครื่องนะ อ่า ก็แรงดีเหมือนกัน แต่รอบเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ผม ไม่ได้อ่านดูว่ารอบเท่าไหร่ แต่สังเกตดูแล้วอยู่อยู่ที่หกพันรอบนะเนี่ย อ่าดูแรงนะฮะ จะมีอยู่สี่อ่าสองหลังนะ ตรงนี้สองแล้วข้างในโครงการนู้นอีกสอง แล้วแถบนี้สี่หลังวันนี้ก็ก็เอาให้เสร็จนะ สี่หลัง นี่ไม่ต้องกวาดแล้วเป่าอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็มีพรวนตามนะเป็นพรวนนะ ย้อนสอนนะไอ้ย้อนแสง จะลองเอาโดรนบินดูนะ อืม อันนี้ของจีนนะฮะ ของจีน ตัวนี้แรงนะก็หกพันรอบเหมือนกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ครับ สวัสดีครับ